สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าอยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องจ๋าบรรยากาศ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องฝนตกกะแห้งพอสมควรอยู่ มื้อเช้านี่บ่าวหมีก็ตื่นตั้งแต่ตีห้า สิมาดำนาเจ้อำมาลากากี บัดมาทางนี้เพราะว่า ฝนบ่แห้งว่าซั่น กำลังว่าสิพากันไปลกกาพี่น้องมีน้ำบ่มีน้ำก็สิดำเพิ่นว่า นางหังก็ตื่นงองแงงขึ้นมา พ่อน้องเหมยไปเบิ่งแล้ว ขี่รถไปเบิ่งนางแต่เช้า สวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะ
อ้าวคือตึกสึกอยู่ฮะ
สวัสดีพี่น้องปองปายผู้สุขสุขคนเจ้าค่ะ
ได้ข่าวว่าฝนตกเมื่อคืนนี่
โตพี่น้อง
เป็นจังไดนานางมีน้ำอยู่บ่
จากนางว่าสิไปเบิ่งอยู่
เอาพ่อน้องเมยไปเบิ่งมาแล้ว ว่าคันแม่นดำรอบเช้าก็สิได้อยู่แต่ว่าเพราะเป็นขี้ตมเพิ่นว่า
ขี้ตมกระดำจ้า
อือดำ ถ้าเกิดว่าบ่ดำมื้อนี้ก็ อาจสิบ่มีโอกาสดำก็เป็นได้
แม่น ฝนตกมันก็น่าจะยังสุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้อง
อิหยังเจ๊
กลางคืนก็บ่ได้นอนกลางเว้นก็เฮ็ดเวียกโอ้ยตายแล้วเจ้าค่ะ
เอาเป็นอิหยัง เฮ็ดอิหยัง
ไปเยี่ยงกบเมื่อคืนนี่
เลี้ยงกบหรือว่าไปถอดหัวหากินกบฮะ
ไปเยี่ยงกบเที่ยงคืนค่ะ
ได้หลายบ่เจ๊
เกือบตีหนึ่ง ได้พอป่น
ไปกับไผ
มีแต่กบน้อยไปคงเดียวเจ้าค่ะตีหนึ่งนะเจ้าค่ะ
ตีหนึ่ง ข้อยบ่แม่นเยื้องแล้วตีหนึ่งนะ สงสัยเป็นถอดหัว
ไปกับพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีคน
เอา
ไปหอดพูดหอดผายใต้ผู้ คนหัวลูกคนหัวพองกันเลยย่างกลับขึ้นมา <laughs> ย่าน
ได้กบจักโต
กบน้อยกันนักซ้ำนี่ซ้ำนี่
กบน้อย กำลังพอป่น
คนเส้นมันศพ ว่าไปกินข้าวเช้าแล้วไปหาลูกกะ
ปะปะ ฟ้าวไปลกแต่เช้า เดี๋ยวสิฟ้าวไปกินข้าวแล้วก็สิฟ้าวไปลกก้าพี่น้อง พอจังได้กระดำอยู่แล้วมื้อนี้ไปบอกยายลี่มาลกก้าให้แล้วมื้อเช้านี่ ว่าเป็นลกซอยนะเพราะเพิ่นแล้วแล้วก็บ่ได้ให้เพิ่นลกซื่อๆดอกพี่น้อง
ไปซักหลุมเอาพี่น้องเอ้ย
จ้างเพิ่น ให้ไปลกก้าให้เพราะว่ามื้อนี้ก็ ถ้าทางลกทางดำมันก็สิช้าเสียเวลาน้ำมันก็สิแห้งอีก เนาะมันต้องมีผู้ลกผู้ดำย่านบ่ทันน้ำ มื้อนี้ก็จักจังไดพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันน้ำน้อยน้ำไหลในบ่มีก็บ่ฮู้ เห็นแต่พ่อน้องเหมยเพิ่นไปเบิ่งว่ามันก็ดำได้อยู่ว่าซั่น คันกล้าพอ แต่นาก็ยังบ่หลายหรอกพี่น้องคันแม่น มีกล้ามีน้ำก็มื้อเดียวกันแล้ว มื้อนี้ก็ก่อนสิลงก็ต้องกินข้าวก่อน จังสิบ่ได้เสียเวลา เดี๋ยวลงโลกาเพราะว่าต้องขึ้นมากินข้าวอีกรอบหนึ่ง มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
ได้หยังกินเจ้มื้อนี้เฮ้อ ลาบปลาปลาหยังนี่
ลาบปลาตองพี่น้อง
ลาบปลาตองหรือว่าลาบปลากายนั่นเอง มีทั้งลาบดิบลาบสุกลาบขั่ว กินกับมักแตงอาหารกินง่ายๆพี่น้องจ๋า กินแล้วก็สิลงไปลกก้ามื้อนี้ คันมีผู้มาซอยก็คือสิ ได้หลายอยู่ มีทั้งผู้ลกผู้ดำ เนาะ มันสิเสียเวลาตอนลกก้า คิดว่าฝนสิตกทางนี้แฮง ถ้าพูดในแห้งแห้งบ่ม บ่ม
ทั้งพริกแห้งกับสังกะสี บัดออกมาข้างนอกว่าเนี่ยชอบปล่อยปล่อย
แช่แช่ก็ อยู่ในเฮือนได้ขลำขลำขลำ
ตอนแรกเป็นช่วงบ่คือ
คิดว่าน้ำสิเต็มให้เต็มคันมาแล้วเพราะว่า เพราะเป็นขี้ต้มมาซะ อย่าบอกว่าสิพาดำพงอีกบ่เจ้มื้อนี้
ดำผงจ้ะ อันนี้ก็สักหลุม
ถ้าเฮาบ่ฟ้าวดำมันก็สิกลายเป็นหล้าเนาะ ข้าวมันก็สิบ่งามบ่ทันสุกบ่ทันเกี่ยว แถมอันหน้าฝั่งนั้นมันเป็นหน้าโนนพร้อม ถ้าเกิดว่าดำหล้ามันก็สิสุกหล้า บ่มีน้ำนี่ปวกกินพร้อม ผมเป็นนาโนน นาติดป่า เอาฟ้าวกินกินแล้วสิไปโลกาต่อพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าฝนมันสิตกซ้ำอีกบ่ เนาะมารอลุ้นนำกัน แต่ว่า ถ้าบ่ไหวแล้ว มื้อนี้จังได๋ก็ดำพี่น้อง มีน้ำบ่มีน้ำก็ดำ แต่ว่าทางอันฝั่งที่ดำแล้วนี่บ่ได้อึดน้ำ สังเกตเบิ่ง มีน้ำอยู่สู่ไร่ แต่ว่าหม่องบ่ทันดำเพราะว่าบ่มีน้ำ งงบ่ กบเขียดปีนี้คือสิหลายหลายพี่น้อง สังเกตเบิ่งจากลูกฮวก หลายโพดโพ นะอำมาลาก็อยู่คนละฝั่งพูนอยู่ฝั่งพุ่น เวลาไปต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป มันไกลมันอยู่คนละส่วน แต่ว่าหน้าฝั่งนี่นะสิเป็นหน้าบ่าวหมีแต่ข้ามทางมาฝั่งนี่สิเป็นหน้าเจแหล่เจเอ่อยายลี เนาะพอเป็นมูลมรดกเดียวกันของ แม่เฒ่า พ่อพ่อเพิ่นก็เป็น พี่ชายของแม่บ่าวหมีนะเป็นลุง ก็เลยได้มรดกติดกัน ที่เดียวกัน หน้าเพิ่นก็ไหลเด้อพี่น้องไปปูนฮอดพุ่น ลงพุ่น ฮอดน้องสาบ่หมีแต่ว่าหน้าบ่มีน่ะ พุ่น โค้งขึ้นพุ่นฮอดป่า ระวังล่มเด้อเมย ไปผูกเสือกนะเคยมันล่มมันสิลากไปแถวให้หน้าเจ็บเด้อ นางมาแล้วพี่น้องบ่มีถ่ายขี่มอเตอร์ไซค์กับนาง เพราะว่ามันไกล มันต้องได้ขี่รถไป
ไปพี่น้องไปลกกาจ้า
เอาจอดนะแม่ ง่วยรถถ่ายขี่รถน้ำอยู่ ทาง พุ้นนาของนางก็อยู่ขอบป้าฝั่งนั่น อันนี้จะเป็นทางกลางทุ่ง สุมดำก่อนเขียวไปแล้วพี่น้อง
ต้องขี่รถนะเจ้าค่ะย่างนะ เศร้าเมื่อยเป็นเทื่อหนึ่งเจ้าค่ะ
ขี่รถ
ดับแป๊บเดียวเดียวเลย
เขียว เนาะการเฮ็ดนาเลยไวๆพี่น้องแป๊บเดียว ซ้อมเบิ่งเด้อพอดำแล้วเนี่ย แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแล้ว มันระยะ ใช้เวลาอยู่สามเดือน เนาะนับตั้งแต่มือดำ แต่ว่ากา ไก่ก็คือบ่ไก่ดอก เอาขี่รถมาก็ฮอด
หน้าให้น้อยพี่น้องหน้าให้น้อยทำหน้าให้ใหญ่นะจ๊ะความยาว
สังเกตเบิ่งไฮ่นาของนางน่ะยาวยาวพุ่น สุดฮอดพุ่น อันนี้คือไฮ่เดียวได้นี่ ไฮ่เดียวพุ่น ไฮ่หนึ่งนะ ยาวหน้าฟังเนี่ยสองแถวแต่มีแต่ให้ยาวๆ
หลายคนก็ว่าอำมาราเฮ็ดหน้าหลายแท้นางเรียกไก่หลายจ้ะ
เล่นเฮ็ดหน้าเพื่อเป็ดเพื่อไก่ อันนั้นน้องเมยกับน้องคำหอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าเนี่ยอันนี้เถียงหลังเก่าเมื่อก่อนก็มาอยู่พี่แหละพี่น้อง
เมื่อก่อนก็มานอนพี่แล้วเนาะ
แต่ว่าตอนนี้นะสำหรับขังงัวเอางัวไว้อยู่พี่แหละขึ้นไปนอนฟังนั่นหลายคนหลายคนก็สิคิดว่าเอาและโจรขโมยบ่ลักบ่บ่บ่มีโจรขโมยพี่น้องทั้งๆที่มันอยู่คนละขอบป่านะงัวอยู่ฝั่งนี่งัวอยู่ฝั่งนี่แต่ว่าพากันไปนอนอยู่พุ่นแต่ว่าเถียงแถวใกล้เขาเจ้ากันนอนกันอยู่ป้าถึงหน่อไม้เจ๊ไปเบิ่งหน่อไม้ดูช่วงนี้บ่ได้อึดหน่อไม้กินพี่น้องหน่อไม้ของนางน่ะมีแต่หน่อซ้ำแขนซ้ำขานี่
แม่ มันเป็นเหี่ยวไปแล้ว
เอออันนี้สิเป็นหน่อไม้บงหน่อไม้บงหวานเดี๋ยวหน่อมันก็มีอีกแล้วเจ๊
เด้นอกพอดีแกงกันเลย
นี่มันขึ้นหมดแล้วพี่น้องผลมีแต่
เสร็จแล้ว
หน่อใหญ่ๆนี่อันหน่อลายๆนี่พอดีแกงเนาะนี่หน่อมีหลายก่อของนางปลูกไว้อยู่หน้าฝั่งนี่ก็หลายก่ออยู่พุ่นอยู่ขั้นหนองสาลงโลกกาต่อกล้าก็เหลืออยู่เหลืออยู่แค่นี้แหละพี่น้องแล้วก็ตานั่นก็บ่หลายเนาะคิดว่าสิพออยู่เหลือซ้ำ
เบิดนี่กับพ่อนี่เบิดนี่พ่อนี่
พอเอาน้องเมยน้องทำไปใส่
ลืมตอกมาถึงไปเอาตอกมาจ้า
เอาไปเอาตอกมัดกะลงมากับบไดลีรอฝ้าวลกฝ้าวไปดำพี่น้อง
ไปดำพ่อมเลยเจ้าค่ะวันนี้เจ้าค่ะ
บอกยายลี่ไว้ว่ามันลกกาซอยเนี่ยเด้อแล้วว่าเรากินข้าวแล้วจังสิมาแล้วว่า
เจเหล่ด้วยค่ะฮอดเจเหล่ว่า
อืมเจแหล่แล้วแต่เราเราอยากมาก็มาบ่อยากมาก็แล้วแต่ แต่เจแหล่เพิ่นก็แล้วแล้ว เนาะ
แล้วแล้วจ้า
บ่สาเหตุที่เพิ่นแล้วหนึ่งหน้าเพิ่นก็บ่หลายปานใดเพราะว่าเพิ่นแบ่งกันเฮ็ดกับยายลี พี่สาวของเพิ่นเอง ปกติแล้วเพิ่นเฮ็ดนำกันเฮ็ดร่วมกันแต่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดไผเฮ็ดมัน หน้ามันก็เลยแบ่งกัน คนละครึ่งมันเลยน้อยก็เลยแล้วไวแน่ เนาะ
แบ่งกันเฮ็ดน่ะดีแล้วพี่น้องเนาะปีแล้วชุเพิ่นเฮ็ดนำกัน
สะ
ผู้หนึ่งขายผู้หนึ่งบ่ได้ขายแล้วก็ให้กันแยกกันค่ะ
<laughs> แม่แล้วมันเฮ็ดสองครอบครัว ผู้หนึ่งกินน้อยผู้หนึ่งกินหลายผู้หนึ่งขายผู้หนึ่งบ่ได้ขายเอ้าครอบครัวหนึ่งผัดมีฮอดคู่แฝด ครอบครัวหนึ่งผัดมีห้าคนครอบครัวหนึ่งผัดมีสามผู้กินน้อยกินหลาย <laughs> เป็นไรเจ้ลกง่ายบ่
หยาบเจ้าค่ะหยาบ
บ่ตะอุ้ยมันแช่น้ำหลายมื้อแล้วมันก็สิหยาบอยู่หากมันหลาย
แต่ว่าเป็นกีบงามค่ะงาม
ถ้าแม่นเจ้เพิ่นบ่ไปเฮ็ดนาทงนั้นเพิ่มบ่มีก็แล้วคือกันพี่น้องมันแล้วแล้วนี่มันเหลืออันทงนี่น่ะแล้วบ่แล้วเหลือแต่แค่
แล้วก่อนเขาอีก
ค่ากล้านี่เออสิแล้วก่อนซุมเจ้แหล่อีก อันนี้ก็คันแม่นมีน้ำก็ดำมือเดียวก็คือสิแล้ว อันนี้น้ำก็บ่มี หน้าฟังฝุ่นของเจอำมาลาเพิ่นก็มีแต่ให้ยาวๆเลยพี่น้องสองแถวแต่สองแถวยาว
ยาว คันละห้าสิบกว่าเม็ดน่ะ
อืม
ให้หนึ่งน่ะ
อืม อันนี้เมื่อก่อนนะสิ ตอนนี้ปูดไปฮอดกกหลอนพู้นพี่น้องให้หนึ่ง มันยาวส่ำใด พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ แถวหนึ่งน่ะแถวเลียนให้ลงเลยแต่ว่าพ่ออันพ่อน้องเมยมาอยู่ เพิ่นเลยไปขัน ขันเฮ็ดสองแถว มันยาวโพดโพ
พอให้หนึ่งสองมื้อ
ดำมือละให้ เออ อันดำสองอันสองผู้เมียนะให้หนึ่งนะสองมือ เพิ่นก็เลยไปขัน เนาะสมัยพ่อพาเฮ็ดนี่ ให้เดียวเลย คิดเบิ่งอ่ะจากตรงอำมาลานี่ฮอดกกหลอนพุ่นกกไม้หลอนๆพุ่น มามาพี่น้องมาลกก้านับกันแต่ว่าก้าน่ะงาม จะเริ่มจากมีหญ้าแล้วล่ะ ก้าก้าเท่า หากมันยาว แต่ว่าดับมวนอยู่ ได้ยินเสียงเขียดฮ้องบ่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ยายลีเพิ่นมาโลกาซอย ก็เพิ่มอีกหนึ่งคนงาน คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นางให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้นางเนี่ยเจ้าค่ะพอได้เงินจ้างเกี่ยวข้าว
เอา <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
แม่เนาะหน้าหน้าพระท่านได้ดำแล้วจะเกี่ยวแหละ